สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาอ่านบทอาขยานฝนตกแดดออกกันนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ โอเคนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทนะคะ บทอาขยานที่เด็กๆชั้นป.1 จะต้องท่องให้จำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ